สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระธิดาองค์ใหญ่ของพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร ราชสกุลเดิมสนิทวงศ์ โดยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามว่าสิริกิติ์ ซึ่งมีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร ทรงพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ณ บ้านของพลเอกเจ้าพระยาวงศานุประพันธ์ หม่อมราชวงศ์สถานสนิทวงศ์ ผู้เป็นบิดาของหม่อมหลวงบัว ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ถนนพระรามหก ตำบลวังใหม่ อำเภอปทุมวัน จังหวัดพระนคร ซึ่งเป็นระยะที่ประเทศเพิ่งเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระบอบประชาธิปไตย ก่อนหน้านั้น พระบิดาของพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเสนาธิการทหารบก มียศเป็นพันเอกหม่อมเจ้านักขัตรมงคลกิติยากร แต่หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หม่อมเจ้านักขัตรมงคลได้ทรงออกจากราชการทหาร และรัฐบาลได้แต่งตั้งให้ไปรับราชการในตำแหน่งเลขานุการเอก ประจำสถานทูตสยาม ณ กรุงวอชิงตันดีซี ส่วนหม่อมหลวงบัวซึ่งขณะนั้นมีครรภ์แก่ คงพำนักอยู่ในประเทศไทย จนให้กำเนิดหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์แล้ว จึงเดินทางไปสมทบ ทำให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าพระยาวงศานุประพัทธ์และท้าววนิดาพิจาริณี ปู่และย่า และต้องอยู่ห่างไกลจากบิดามารดาตั้งแต่อายุน้อยบางคราว พระองค์ต้องทรงย้ายไปประทับต่างจังหวัดตามเหตุการณ์ทางการเมือง เช่นในพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หม่อมเจ้าอัปสรสมานกิติยากร พระมารดาของหม่อมเจ้านักขัตรมงคล ได้ทรงรับนัดดาตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไปประทับที่สงขลาด้วย ปลายพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ หม่อมเจ้านักขัตรมงคลทรงลาออกจากราชการและกลับประเทศไทยพร้อมครอบครัว และมารับหม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กลับมาอยู่รวมกันที่ตำหนักณถนนกรุงเกษม ปากคลองผดุงกรุงเกษม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เริ่มเรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินีปากคลองตลาด ในพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ต่อมาเมื่อสงครามมหาเอเชียบูรพาลุกลามมาถึงประเทศไทย จังหวัดพระนครถูกโจมตีทางอากาศบ่อยครั้ง ทำให้การเดินทางไม่สะดวก ในพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จึงทรงย้ายไปเรียนชั้นประถมและมัธยมที่โรงเรียนเซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนแวนต์ ถนนสามเสน เพราะอยู่ใกล้บ้าน พระองค์เริ่มเรียนเปียโนที่นี่ และทรงตั้งพระทัยที่จะเป็นนักเปียโนผู้มีชื่อเสียง หลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง นายขวงอภัยวงศ์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้แต่งตั้งให้หม่อมเจ้านักตระมงคล เป็นอัครราชทูตประจำประเทศอังกฤษ ในกลางพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หม่อมเจ้านักตระมงคลจึงทรงพาครอบครัวทั้งหมดไปด้วย ขณะนั้น หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ทรงเรียนจบชั้นมัธยมปีที่สามแล้ว ระหว่างที่อยู่ในอังกฤษ ทรงเรียนเปียโน ภาษาอังกฤษ และภาษาฝรั่งเศสกับครูพิเศษ ต่อมาพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หม่อมเจ้านักตระมงคล ต้องย้ายไปเป็นอัครราชทูตประจำประเทศฝรั่งเศสและเดนมาร์ก ก่อนจะกลับมาเป็นเอกอัครราชทูตประจำประเทศอังกฤษอีกครั้ง ระหว่างนี้ หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ยังคงตั้งใจเรียนเปียโนอย่างขมักเขม้น เพื่อเตรียมสอบเข้าวิทยาลัยการดนตรีที่มีชื่อเสียงของกรุงปารีส ในพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ขณะที่หม่อมเจ้านักตระมงคล และครอบครัวพำนักอยู่ที่ปารีส ได้มีโอกาสรับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงงานทำรถยนต์ในกรุงปารีสอยู่เสมอ จนเป็นที่คุ้นเคย และต้องพระราชอัธยาศัย ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต้องประทับรักษาพระองค์ในสถานพยาบาล จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้หม่อมหลวงบัวพาบุตรีทั้งสอง คือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์และหม่อมราชวงศ์บุษบา เข้าเฝ้าเยี่ยมพระอาการเป็นประจำ จนพระอาการทุเลาลง และเสด็จกลับพระตำหนักได้ สมเด็จพระราชชนนี สมเด็จพระศรีนครินทาราบรมราชชนนี ได้รับสั่งให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์อยู่ศึกษาต่อที่เมืองโลซาน ซึ่งเข้าศึกษาที่ แปงซิโอนาตรีอองรีฟ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในการสอนวิชาพิเศษต่างๆ ทั้งภาษา ศิลปะ ดนตรี และประวัติศาสตร์ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงประกอบพิธีมั่นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นการภายใน ณ เมืองโลซาน โดยใช้พระธรรมรงค์ที่สมเด็จพระราชบิดา ทรงมั่นสมเด็จพระราชชนนีเป็นพระธรรมรงค์มั่น หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ยังคงศึกษาต่อไป จนกระทั่งเดือนมีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้ตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชกลับประเทศไทย เพื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อานันทมหิดล วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศ สองพันส สี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้มีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ณ วังสระประทุม โดยมีสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ทรงเป็นประธานพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์เทพมนต์ และในวันนั้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ ต่อมาวันที่ ห้า พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเฉลิมพระบรมนามาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และในวันเดียวกันนี้ ได้ทรงเฉลิมพระยศสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี วันที่ ห้า มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทั้งสองพระองค์เสด็จกลับประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้ง เพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพักรักษาพระองค์ และทรงศึกษาต่อในพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระประสูติการ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา ณ เมืองโลซาน เมื่อพระชันษาได้เจ็ดเดือน ทั้งสามพระองค์จึงเสด็จนิวัตประเทศไทย ประทับณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ต่อมาได้มีพระประสูติการพระราชโอรสและพระราชธิดาอีกสามพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานตามลำดับ คือ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า เสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมราชินี ให้ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยแทน และในพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกผนวดตามโบราณราชประเพณี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งสมเด็จพระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ภายหลังเมื่อทรงลาผนวดแล้ว ได้ทรงสถาปนาพระอิสริยยศ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ซึ่งมีความหมายว่า ทรงเป็นที่พึ่งของประชาชน นับเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองของไทย